ครับ อันนี้คือผักหวานปีที่ 2 ครับพี่น้อง นี่ปีที่ 2 ปีแรกมันจะยังฮาก ปีที่ 2 มันจะเริ่มใหญ่ขึ้นมา ถ้ามัดต้นตรงมันก็จะเฮ็ดเป็นลำต้นที่ใหญ่ นี่คือเทคนิคนะครับ โอ้ ลาวหญ้าต่อ
<laughs> เห็นลาวอย่างเดียว อันนี้ปีที่ 2 นะคะ นี่ปีที่ 2 เนาะ ต้นก็ใหญ่แล้วเนาะค่ะเนาะ อันนี้ถึงยอดขาด <laughs> ยายพรนี่ถึงยอดขาด <laughs> ปีที่ 2 เลยค่ะ นี่ผักหวานสิได้ประมาณนี้เนาะค่ะเนาะ อันนี้เพิ่งจะปลูกเนาะค่ะเนาะ นี่ปฐมพยาบาลเพิ่งจะปลูกใหม่ๆ เบบีอยู่นี่ค่ะ พ้ออันใดก็ลาวนั่นเนาะค่ะ อันนี้ต้นทุเรียนเนาะค่ะ ปลูกผสมประเสกันเนาะค่ะ ไร่ตาเริง <laughs> ปลูกทุกอย่าง <laughs> อันนี้บ่ได้ปลูกเลยค่ะ เพิ่นว่าเพิ่นเกิดเองเด้อค่ะนี่ เพิ่นปลูกเพิ่นเกิดเองเนี่ย
อันใด
อันนี้แหละลาวอยู่เนี่ย
ลาวหญ้า
แม่นบ่ ลาวหญ้า อันนี้กำลังขึ้นเนาะค่ะ ทุเรียนเนาะค่ะเนาะ ปลูกหลายอยู่ค่ะ อันนี้ผักหวานคือกันเนาะค่ะนี่ หลายอยู่ค่ะ
บักเงาะเป็นพี่เลี้ยง
อันนี้บักเงาะเป็นพี่เลี้ยงเนาะค่ะเนาะ
กับทุเรียน
กับทุเรียนเป็นพี่เลี้ยง อันนี้ทุเรียนเนาะค่ะ อันนี้บัก ปลูกเมล็ดทั้งเบิดเด้อค่ะ นี่บ่ได้ตอนได้ซ้ำ ปลูกเมล็ดทั้งเบิดเด้อค่ะนี่ มันก็สิค่อยใหญ่แบบนี้เนาะค่ะ
อันนี้ปลูกใหม่
อันนี้ปลูกใหม่ค่ะ มันก็สิค่อยขึ้นนี่แหละค่ะ เอาแค่นี้เนาะค่ะเนาะ เอา สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
หญ้าบ่ได้ปลูก